น้ำตกปลาบ่าครับ ตอนนี้มันมีน้ำฝนนะ น้ำก็เลยแรงนะ หน้าน้ำแดงน้ำใหม่ด้วย เดี๋ยวผมจะ พาเดิน ก็ มีนักท่องเที่ยวมีน้องสองคนเขามาเที่ยว ก็ ประมาณว่า อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนประมาณนั้นเลยครับ ผมก็จะเดิน ลงดูน้ำตก เขาก็บอกว่าอันตรายห้ามเข้า เป็นน้ำแดงเลยครับ น้ำแดงน้ำแดงน้ำแดง ทางโน้นทางลงไปสู่น้ำตกข้างล่าง ตรงนี้ก็ เหมือนเหมือนจะให้ลงไปได้ ลงไปอีกชั้นหนึ่ง ทางเดินลงแคบๆ <laughs> ขาพอนี่ก็มางัดกัน ครับ ก็เป็นที่เดินลงไป น้ำตกก็สีแดงงามไม่น่าเล่นเพราะเป็นน้ำป่าน้ำจากฝนชัดๆชัดๆ อันนี้เป็นสภาพของน้ำตกปลาบ่านะครับ นะ หลุดออกจากนี้ไปอันตรายเลยนะครับ จะจะไม่ลงไปอีกแล้วข้างล่างก็ลงไปก็ประมาณแค่นั้น วันนี้ผมจะกินข้าวให้ดูครับ เดี๋ยวนะ เอาอุปกรณ์มานั่งกินข้าวอ่ะ อ่าเดี๋ยวจะให้ดู กินข้าวนำกันครับ มีที่เสียบอย่างดีเลยเดี๋ยวผมแต่งกล้องแป๊บนึง แป๊บนึงแต่งกล้องแต่งกล้อง อันนี้เป็นลูกผลไม้ป่าครับไม่ลูกอะไรแข็งมาก แข็งแข็ง นะไม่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 ค่อยกินโชว์ครับแต่วันนี้จะกินนะ ดูน้ำตกด้วย จะได้เห็นน้ำตกไปด้วยครับ เดี๋ยวขอสาดกล้องออกมุมไกลนิดนึง จะได้เห็นน้ำตกชัดๆ ของที่จะกินครับแหนม แหนมซื้อมาจากเลยอ่ะ อืม นะฮะ <laughs> จะกินข้าว อันดับแรกล้างมือครับพี่น้อง ก็ จะจะขอไลฟ์สดเครื่องหนึ่งนะครับ แต่ไม่รู้จะเห็นภาพหรือเปล่าไม่แน่ใจ